ทางช่องยินดีรับค่าการช่วยเหลือเรื่องค่าดำเนินการผ่านพร้อมเพย์ 0816162366 ขอขอบคุณในน้ำใจของทุกท่านมาณที่นี้
สันติเกนิทานตอนที่134ใครถูกใจก็ช่วยติดตามกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องได้อยู่ไปนานๆด้วยนะครับ
นิโรธคามินีปฏิปทาคือปฏิปทาสายกลางไม่เข้าไปใกล้ที่สุดสองอย่างการประกอบตนให้พัวพันด้วยกามสุขในกามทั้งหลายและการประกอบความเหน็ดเหนื่อยแก่ตนเป็นความลำบากที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสสู้แล้วด้วยปัญญาอันยิ่งทำดวงตาให้เกิดทำญาณให้เกิดย่อมเป็นไปเพื่อความสงบเพื่อความรู้ยิ่งเพื่อความตรัสสู้เพื่อนิพพาน ทางปฏิบัติไปสู่ความดับทุกข์ประกอบด้วยอริยมรรคมีองค์คือ1สัมมาทิฏฐิความเห็นชอบ สัมมาสังกัปปะความดำริชอบ สัมมาวาจาการเจรจาชอบ สัมมากัมมันตะการงานชอบ สัมมาอาชีวะการเลี้ยงชีพชอบ 6สัมมาวายามะความเพียรชอบ สัมมาสติความรำลึกชอบ สัมมาสมาธิความตั้งใจมั่นชอบครั้นแล้วพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสถามเหล่าภิกษุสาวกทั้งหลายว่าเต่าตาบอดในมหาสมุทรล่วงเวลานานนับร้อยปีจะโผล่ขึ้นมาเหนือน้ำสักคราหนึ่ง เมื่อบุรุษโยนบ่วงซึ่งมีเพียงช่องเดียวลงในมหาสมุทรนั้นเต่าตาบอดตัวนี้จะมีโอกาสสอดคอเข้าไปในบ่วงนั้นได้หรือไม่ เหล่าภิกษุสาวกทั้งหลายกราบทูลว่าถ้าล่วงกาลนานไปบางคราวเต่าตาบอดตัวนี้จะมีโอกาสสอดคอเข้าไปในบ่วงนั้น ได้บ้างพระเจ้าข้าพระบรมศาสดาตรัสว่าการที่เต่าตาบอดตัวนี้จะมีโอกาสนั้นก็ยังเร็วกว่ามนุษย์ผู้ไปสู่ทุกติแล้ว ในที่นั้นไม่มีการทำกุศลไม่มีการประพฤติธรรมมีแต่การทำลายล้างซึ่งกันและกัน ภิกษุทั้งหลายด้วยเหตุนี้พวกเธอทั้งหลายพึงกระทำความเพียรเพื่อให้รู้ตามความจริงว่า นี้ทุกนี้สมุทัยนี้นิโรธนี้นิโรธคามินีปฏิปทาอันหนึ่งทุกติคือภูมิที่ไปเกิดแล้วมีความทุกข์ความลำบากหรือนรกภิกษุทั้งหลายการถือกำเนิดเป็นมนุษย์เป็นของยากการที่พระอรหันตสัมมา สัมพุทธเจ้าจะอุบัติขึ้นในโลกก็เป็นของยากการจะได้ฟังพระธรรมวินัยที่พระตถาคตประกาศแล้วในโลกก็เป็นของยากเพราะฉะนั้นพวกเธอทั้งหลาย พึงกระทำความเพียร เพื่อให้รู้ตามความจริงว่า นี้ทุกนี้สมุทัยนี้นิโรธนี้นิโรธคามินีปฏิปทาระหว่างประทับอยู่ที่อัมพปริวันพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงประทานโอวาทมากมาย อีกทั้งตรัสเตือนแก่เหล่าภิกษุสาวกทั้งหลายให้เจริญสติปัฏฐานสี่ โดยมีพระดำรัสว่าพวกเธอทั้งหลายจงหมั่นพิจารณา กายในกายมีความเพียรมีสติสัมปชัญญะเพื่อกำจัด อภิชฌา และโทมนัสเวทนาในเวทนามีความเพียรมีสติสัมปชัญญะเพื่อกำจัดอภิชฌาและโทมนัสจิตในจิตมีความเพียรมีสติสัมปชัญญะเพื่อกำจัดอภิชฌาและโทมนัสธรรมในธรรมมีความเพียรมีสติสัมปชัญญะเพื่อกำจัดอภิชฌาและโทมนัสอหนึ่งอภิชฌาคือความโลภความอยากได้โทมนัสคือความทุกข์ใจความเศร้าโศกความเสียใจ จากนั้นทรงชี้แจงให้ภิกษุมีสัมปชัญญะมีความรู้สึกตัวในการก้าวไปการถอยกลับ การแลการเหลียวการคู้เข้าการเหงียดออกการทรงไว้ซึ่งจีวร สังฆาต และบาตรการบริโภคการขับถ่ายการเดินยืนนั่งนอนการพูดและการนิ่งพวกเธอทั้งหลายพึงเป็นผู้มีสติ มีสัมปชัญญะหมั่นพิจารณากายเวทนาจิตธรรมะอยู่เนืองๆอย่าเป็นผู้ประมาทนี้เป็นอนุสาสนีของเราแก่พวกเธอทั้งหลายอันหนึ่งสัมปชัญญะคือความระลึกรู้ตัวอยู่เสมอความไม่เผลอตัวเวทนาคือความรู้สึกทุกข์รู้สึกสุขอนุสาสนีคือคำสั่งสอน ในช่วงเวลาเดียวกันนั้นเองนางอัมพปาลีได้ทราบข่าวว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าได้เสด็จดำเนินมาถึงยังกรุงเวสลีแล้วนอกจาก นั้นพระพุทธองค์ยังทรงมาประทับอยู่ในสวนมะม่วงแห่งตน นางอัมพปาลีจึงรีบออกมาเข้าเฝ้า นางกราบถวายบังคมแล้วนั่งอยู่ในที่ด้านข้างด้านหนึ่งอันเหมาะสมแล้ว จากนั้นพระบรมศาสดาทรงยังให้นางอัมพปาลีให้เห็นแจ้งสมาทานหรือถือเอาเป็นข้อปฏิบัติด้วยธรรมีกถาหรือบรรยายธรรมะอธิบายธรรมะแล้ว นางอัมพปาลีได้กราบทูล อาราธนาพระผู้มีพระภาคเจ้าพร้อมด้วยเหล่าภิกษุสาวกรับภัตตาหารสำหรับในวันรุ่งขึ้นพระบรมศาสดาทรงรับโดยดุษฎีหรือยอมรับด้วยการนิ่ง จากนั้นนางอัมพปาลีลุกจากอาสนะแล้วกราบถวาย บังคมลากระทำประทักษิณหรือการเดินเวียนขวาเพื่อแสดงการเคารพแล้วหลีกไป